ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux ระบบ VIP Server และกดผล game pass สูงถึง rate 13 แนะนำร้าน Muffin Shop ทางร้านยังรับฟาร์ม map ต่างๆ พร้อมบริการขายไก่ตันอีกเยอะแยะมากมาย ถ้าใครสนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับการจัดอันดับ 5 อันดับผลที่ใช้ตีเจ้าดีที่สุดนะครับผมมาดูซิว่าในคลิปวิดีโอนี้จะมีผลอะไรกันบ้างนะครับผมนะอันดับแรกนะครับผมพี่ต้องเท้าความคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าผลทุกผลในเกมนี้นะครับผมนะสามารถตีเจ้าหรือว่าทำ damage กับเจ้าได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าเวลาแล้วก็ทำ damage ที่ได้เนี่ยนะครับผมนะบางผลก็สามารถทำได้เพียงแค่2 skill 3 skill บางผลก็สามารถทำได้เพียงแค่ skill เดียวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีผลบางประเภทนะครับผมนะที่สามารถบินได้แล้วก็เดินบนน้ำได้นั่นเองอันนี้คือจะได้เปรียบกว่านะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะมีผลไหนที่น่าใช้ในการตีเจ้าบ้างนะครับผมนะอันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมจากน้อง EXO D D Dus อะไรวะชื่ออะไรวะเฮ้ยอ่านผิดขออภัยด้วยละกันนะครับเขาบอกว่าผมมีสูตรนะครับผมนะเพียงแค่เราพิมพ์คำว่า lucky fruit นั่นเองนะครับผมแล้วก็สุ่มเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเขาสุ่มได้ผลอะไรเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันที่คาเฟ่กันเลยนะครับลืมพิมพ์เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ก่อนนะครับพิมพ์คำว่า lucky fruit ใช่ไหม lucky fruit นะ lucky fruit นะครับ FRUIT RUIT นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับโอเคผมกด enter ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะนับ 1 2 3นะครับผมเฮ้ยคุณผู้ชมฮะได้ผลดอดอนะครับผมคิดได้ไงวะเนี่ยผลดอดอนะครับผมนะก็เป็นทางด้านของผลประตูนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นผลที่ค่อนข้างว่ามันก็ค่อนข้างว่าเกลือแหละนะก็นั่นแหละนะครับผมราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมก็อาจจะเอาวางไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้ก็มาเอาไปเลยนะครับผมนะอยู่ที่แมนชั่นโอเคผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยนะครับผมกับ5อันดับผลที่ใช้ตีเจ้าดีที่สุดนะครับผมนะไปกันเลยครับอันดับที่5นะครับผมเป็นทางด้านของผลน้ำแข็งของเรานั่นเองนะครับผมผลนี้นะครับผมนะใครหลายๆคนก็มักจะใช้ในการตีเจ้าด้วยเช่นกันนะครับเป็นผลที่ PvP ก็ดีนะครับผมนะฟาร์มก็ได้นะครับผมนะแถมยังตีเจ้าได้อีกนะครับผลนี้นะครับผมสามารถวิ่งบนน้ำได้นะครับผมนะนี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับผมที่มันสามารถเอามาตีเจ้านะครับผมนะรวมถึงการใช้ skill นะครับผมก็สามารถใช้ skill บนน้ำได้อีกเช่นกันแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับผมในเรื่องของการตีเจ้านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะตีเจ้ายังไงนะครับผมนะสำหรับผลน้ำแข็งของเรานะครับเดี๋ยวขออนุญาตเสกเจ้ากันก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวขอเสกตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้เลยนะครับมาแล้วเจ้าของเรามาแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในเรื่องของการตีเจ้านะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ skill ใส่ไปแบบนี้นะครับผมนะถ้าเราอยู่บนน้ำได้แบบนี้นะครับผมเราก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ใช้ skill แบบนี้เลยนะครับบึ้มบึ้มบึ้มเลยนะครับผมนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะเพิ่งสังเกตได้ว่า skill 2มันไม่สามารถทำ damage ได้ใช่ไหมเออว่ะใช่ใช่ใช่ก็นี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับผมที่ทำให้มันอยู่อันดับที่ 5 นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่ามันมี skill หนึ่งที่มันไม่ทำ damage นั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเจ้าตัวนี้จะตายช้าหรือตายเร็วนะครับผมนะฮะก็เป็นผลที่ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ตีได้แบบชิวๆนะครับคุณผู้ชมก็ยังไม่ตายอีกเหรอขาดอีกนิดนึงนะน่าจะเป็นอีก skill หนึ่งละกันนะ ก็เป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับการตีเจ้าของผลน้ำแข็งของเรานะครับก็อยู่อันดับที่5ไปนะครับผมนะก็คือโดดเด่นเรื่องของการยืนบนน้ำได้ก็จริงนะครับผมแต่ว่าเรื่องของ damage ในการตีเนี่ยนะครับผมเบามากๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยครับผมมาดูซิว่าจะเป็นผลอะไรนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอันดับที่4นะครับผมเป็นทางด้านของผลมังกรของเรานั่นเองนะครับผมนะเป็นผลที่ใครหลายๆคนก็มักจะใช้ในการตีเจ้าด้วยเช่นกันนะครับผมนะไม่แพ้อะไรกับผลน้ำแข็งเลยนะครับผลนี้นะครับผมนะ PvP ก็ดีนะครับผมฟาร์มก็ได้แถมตีเจ้าได้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะฮะ ลืมเอ้ยโอ้โหเกือบตายคุณผู้ชมตกใจนะครับผมไม่ใช่ผลน้ำแข็งทำไมไปวิ่งบนน้ำอย่างนั้นว่ากูงงเลยนะครับน้องๆโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเริ่มตีเจ้ากันต่อเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราเสกเจ้ากันก่อนเลยนะครับผมแบบนี้นะฮะเจ้ามาแล้วนะครับผมนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราทำการบินขึ้นไปสูงๆก่อนเลยนะครับผมมาดูซิว่าผลมังกรจะตีเจ้าได้ดีขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราพิสูจน์กันเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมให้เราบินขึ้นมาสูงๆนะครับเราทำการยิง skill ไปแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะ damage นี้คือแบบ 5,000 เลยคุณผู้ชมเป็นผลที่แบบทำ damage กับเจ้าได้ดีมากๆนะคุณผู้ชมสำหรับผลนี้ของเรานะครับรวมถึงการแปลงร่างแบบนี้ด้วยนะฮะผมแล้วก็เป่าไปเลยอีกบึ้มนะครับผมนะ skill นี้อีกทีปึ้มโอ้โหดูฮะเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วคุณผู้ชมโดยเฉพาะ skill นี้ก็ทำ damage กับเจ้าได้เช่นกันนะครับผมดูโอ้ 7,000 8,000 ครับผมคุณผู้ชมโคตรแรงดูฮะ 9,000 นะครับผมนะเป็นผลที่ทำ damage กับเจ้าได้โคตรดีนะครับผมแถมอีก skill หนึ่งบึ้มติดไฟตายไหมไม่ตายนะครับผมเป่าอีกทีหนึ่งบึ้มนะครับผมนะก็ยอมรับเลยนะครับว่าเป็นผลที่ทำ damage ได้ดีแล้วก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมนะดีกว่าผลน้ำแข็งอีกนะครับถึงแม้มันจะวิ่งบนน้ำไม่ได้ใช่อยู่นะครับผมแต่ว่าเป็นเรื่องของ damage ของมันเนี่ยคือแบบมหาศาลอยู่แล้วนะครับสำหรับผลมังกรของเรานะครับผมนะย้ำว่าต้องแปลงร่างนะครับผมถ้าไม่แปลงร่างเนี่ยตียากตีลำบากมากนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญก็คืออาจจะโดนเจ้าแบบกดน้ำตายก็มีบางทีอาจจะเป็นประมาณว่าเพื่อนแบบ skill ใส่เราก็มีนะครับผมนะก็ต้องระวังด้วยนะครับถ้าตีเจ้าหลายๆคนนะฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลมังกรของเรานะครับผมในเรื่องของ damage นะฮะก็อยู่อันดับที่4เป็นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับผมดูซิว่าจะเป็นผลอะไรนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอันดับที่3นะครับผมเป็นทางด้านของผลสายฟ้าของเรานั่นเองนะครับผมผลนี้นะครับผมเป็นผลของเคโลโลไม่ทุยไม่ใช่ผลเกโลเกโลอะไรหรือผลกดเอ็นนงเอ็นเนลนะครับผมนะพูดผิดขออภัยเลยละกันพอดีช่วงนี้ลิ้นพันนะครับผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมนะก็เป็นทางด้านของผลสายฟ้าของเรานั่นเองนะครับผมนะฟาร์มก็ดี PvP ก็ได้นะครับผมแต่ไม่ค่อยมีคนใช้เท่านั้นเองนะครับในเรื่องของการตีเจ้าผลนี้ก็ไม่ยอมแพ้นะครับผมในเรื่องของ damage นะฮะสามารถทำ damage กับเจ้าได้ทุก skill เลยนะครับผมนะสำหรับผลลัมเบิลหรือว่าผลสายฟ้าของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเสกเจ้ากันก่อนเลยนะครับผมนะเราจะไม่วิ่งลงน้ำนะครับผมไม่เหมือนผลมังกรนะครับผมนะเกือบตายแล้วนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวทำการเสกเจ้าขึ้นมาก่อนนะครับผมแบบนี้เลยนะครับอันดับแรกนะครับผมก็พุ่งขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้เลยนะครับสูงๆนะครับผมแล้วก็ damage ใส่ของมันแบบนี้ นะครับผมแล้วก็ skill 2เห็นไหมฮะคือมันทำ damage ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะแค่เล็งให้แม่นๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับโดยเฉพาะ skill ulti เนี่ยอลังการเวอร์เลยครับผมดูฮะโอ้ โคตรแรงหน้าจอสั่นรวมถึง skill นี้นะก็ทำ damage ด้วยเช่นกันนะจะตกน้ำเอ้ยคุณผู้ชมตกน้ำ เกือบตายคุณผู้ชมโอ้โหเอาเจ้าไปไหนเนี่ยเกือบตายแล้วผมต้องตีเจ้าก็ต้องระวังเรื่องของการตกน้ำด้วยนะครับผมสำหรับผลปีศาจที่มันไม่สามารถบินหรือว่าอยู่บนน้ำได้นะครับอันนี้ต้องระวังเลยนะครับในเรื่องของ damage เนี่ยยังไงผลสายฟ้าก็กินขาดนะครับเพราะว่าทุก skill ของผลสายฟ้าสามารถทำ damage กับเจ้าทะเลได้ทุก skill เลยนะครับผมนะก็เลยเป็นผลที่สามารถตีเจ้าทะเลได้เช่นกันนะครับผมนะก็ skill แรงด้วยนะครับผมมี damage ทุก skill เลยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่อันดับที่3ไปเลยนะครับผมนะสำหรับผลสายฟ้าของเรานะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นผลอะไรนะครับไปกันเลยครับอันดับที่2นะครับผมเป็นทางด้านของผลพระนั่นเองนะครับผมนะผลนี้นะครับผมสามารถตีเจ้าทะเลได้โคตรดีเลยนะครับผมนะนี่ยอมรับเลยนะครับที่รู้ๆกันก็คือมันสามารถเดินบนน้ำได้นะครับผมย้ำว่าต้องเป็นพระตื่นด้วยนะครับถ้าพระไม่ตื่นอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะถ้าพระตื่นแล้วเนี่ยนะครับผมสามารถตีเจ้าทะเลได้แบบโคตรชิลนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมนะว่ามันตีเจ้าชิลยังไงนะครับผมสำหรับผลพระของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเสกเจ้ากันก่อนเลยนะครับมาแล้วนะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมตัวเดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่น่าใช่นะครับผมนะโอ้โหฟันสีเหลืองฉวยเลยนะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเราทำการแปลงร่างก่อนนะครับผมนะ พาจมน้ำพากูเกือบหายใจไม่ออกโอเคเดี๋ยวเราทำการตีเจ้ากันนะครับมาดูซิว่ามันจะใช้เวลาขนาดไหนนะครับผมนะเริ่มกันที่ skill นี้ก่อนเลยนะครับผมอันตุเอ้ยไม่ใช่ ulti นะครับผมนะโอ้โห damage แรงเวอร์นะครับ skill นี้อีกบึ้มนะครับผมนะเป็นผลที่รู้สึกว่าชิลอ่ะโอ้โหดูดิเลือดครึ่งหลอดแล้วคุณผู้ชมโคตรแรงนะฮะดูฮะ damage มหาศาลมากๆอ่ะแล้วก็แบบตีโคตรชิลดูดิเห็นไหมฮะเจ้าตายแล้วคุณผู้ชมตายแล้วเหรออะไรอย่างงี้ครับน้องๆก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลพระของเรานะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผลในการตีเจ้าที่แบบโคตรชิลโคตรดีนะครับผมนะยิ่งเล่นสายผลก็คือ damage โคตรแรงนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหดตัวก่อนนะครับภาษาบ้านไหนว่าเรียกหดตัวว่าซ่านนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็สมควรแล้วนะครับผมที่มันอยู่อันดับที่2นะครับผมคือมันตีชิลเวอร์นะครับผมแล้วก็ชิลมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่1นะครับว่ามันจะตีชิลแล้วก็ damage แรงขนาดไหนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมนะไปกันเลยครับอันดับที่1นะครับผมเป็นทางด้านของผลลาวาหรือว่าผลแมกมาของเรานั่นเองนะครับผมนะผลนี้นะครับผมเหมาะกับการตีเจ้ามากๆนะครับผมนะอันดับแรกนะครับผมพี่ขอพูดอะไรสักนิดหนึ่งนะครับผมนะคือเราต้องย้อนกลับไปก่อนเลยนะครับคือก่อนที่มันจะอัปเดตหรือว่าก่อนที่มันจะ rework skill ของผลแมกมานะครับผมนะก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่สามารถตีเจ้าได้ดีขนาดนี้เมื่อก่อนคือมันตีเจ้าได้นะแต่มันไม่ตีได้ขนาดนี้นะครับผมนะหลังจากที่มันสามารถทำให้ผลแมกมาเนี่ยนะครับผมเดินบนน้ำได้นะครับผมนะ นะครับว่ะเป็นผลที่แปลกเหมือนกันนะเสียงเหมือนกับเจ้านะครับผมแล้วแถมตีเจ้าดีอีกด้วยแม่งโคตรดีก็นั่นแหละนะครับผมนะหลังจากที่มันสามารถทำให้มันเดินบนน้ำได้เนี่ยนะครับผมก็เป็นผลที่รู้สึกว่าจะตีเจ้าได้โคตรโอเคเลยผลนี้เนี่ยยังไงก็ที่หนึ่งในใจอยู่แล้วในเรื่องของการตีเจ้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตีเรือหรือว่าตีบอสตีอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะเป็นผลที่มี damage มหาศาลมากๆกับศัตรูที่มันยืนนิ่งๆนะครับผมนะเช่นเจ้าทะเลเป็นต้นทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่พูดเวอร์เกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันที่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะกับการตีเจ้านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราทำการเสกเจ้าขึ้นมาก่อนนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ นะครับผมแล้วก็เริ่มทำการตีเจ้านะครับผมนะคือที่สำคัญคือสามารถวิ่งบนน้ำได้นะคุณผู้ชมแล้วก็ทำการทำ damage กับเจ้าแบบนี้เลยนะครับ คือไม่ต้องไปตีบนตัวบนหัวมันนะครับผมนะทำ damage กับพื้นมันแบบนี้เลยทุยทำ damage กับพื้นมันแบบนี้เลยคุณผู้ชมดูฮะ30,000 30,000เอ้าตายแล้วเอางงนะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะคือมันตีเจ้าดีมากคุณผู้ชม damage 30,000นี่คือแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับผมนะเดี๋ยวเราเสกมาอีกตัวหนึ่งอ้าวอยู่ทางนี้เอาตกใจหมดเลยนะครับผมน้องๆเดี๋ยวดูซิว่าเจ้าจะหายไปภายในพริบตาหรือเปล่านะครับผมดูฮะมาครับผมนะฮะโอ้ damage 8,000 10,000แล้วครับคุณผู้ชม 20,000 แล้วฮะ 20,000 30,000เลยครับผม 30,000 แล้วก็ 34,000 45,000นะครับผมเอาหายไปเรียบร้อยนะครับน้องๆเป็นผลที่ตีเจ้าได้โคตรไวแล้วก็โคตรดีที่สุดแล้วนะครับผมนะเหมาะกับการทำ quest ทำอีเวนต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์เรืออีเวนต์เจ้าทะเลนะครับผมหรือว่าเป็นการแบบตีบอสก็ได้นะบอสยืนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ทำ damage กับบอสได้เร็วมากๆเลยนะครับผมในเรื่องของการเบลอๆนะครับผมนะก็โอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการจัดอันดับ 5 อันดับผลที่ตีเจ้าได้ไวที่สุดหรือว่าดีที่สุดหรือว่าอลังการที่สุดก็ประมาณนี้แหละนะครับน้องๆโอเคผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับผมนะที่สำคัญนะครับผมสำหรับใครที่มีความคิดเห็นต่างยังไงก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้เช่นกันนะครับผมนะสำหรับใครที่คิดว่ามีผลที่ตีเจ้าได้เร็วกว่านี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับผมนะฮะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอายา